ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
นักกฎหมายแย้ม สามสิบ เมษาทักษิณมีหวาดเสียว รัฐบาลเพื่อไทยเสี่ยงหนักถูกถอดทั้งครม.หลักฐานพร้อมแล้ว เปิดไทม์ไลน์ศาลรัฐธรรมนูญจบไว จากสถานการณ์การเมืองค่ะกำลังเข้าสู่โหมดความขัดแย้งในหลายเรื่อง รวมทั้งการตรวจสอบขององค์กรอิสระที่ดูเหมือนว่าจะเป็นศึกตัวแทนแดงและน้ำเงิน ขณะที่คดีความต่างก็เร่งเร้าสถานการณ์ค่ะจนแทบจะกระพริบตาไม่ได้ โดยเฉพาะในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้กับคำสั่งศาลฎีกา ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ วันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงสถานการณ์ทางการเมืองว่า ปัญหาความขัดแย้งหลักของการเมืองไทยยังคงอยู่ภายในพรรคร่วมรัฐบาล คู่ขัดแย้งหลักคือแดงกับน้ำเงินที่กำลังรอวันแตกหักไม่ว่าจะมีใครมาพูดจาปะแป้งแต่งตัวให้ดูดีอย่างไร ในที่สุดก็จะหนีความจริงไปไม่พ้น ลักษณะของความขัดแย้งหลักนี้จะทำให้น้ำเงินต้องออกไปเป็นฝ่ายค้าน ปัญหาว่าเมื่อใดเท่านั้น ให้ตั้งข้อสังเกตว่านายใหญ่และครูใหญ่จะไม่มีวันยอมให้ลูกสาวลูกชายของตนเป็นบัตรพลีชีพบูชายัญอย่างแน่นอน ส่วนชัยชนะครั้งนี้จะทำให้พลังทางการเมืองของพรรคกล้าธรรมเพิ่มขึ้น และจะเป็นจุดชี้ขาดที่ทำให้ไผ่ฝากซึ่งแฝงตัวอยู่ในพรรคอื่นกล้าประกาศตัว ซึ่งเชื่อว่าจะมีอีกอย่างน้อย ห้า คนจะมาจากพรรคไหนบ้างคอยดูกันเอาเอง และยิ่งพรรคกล้าธรรมมีเสียงเพิ่มขึ้นก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยตัดสินใจในการปรับคณะรัฐมนตรีง่ายขึ้นด้วย พรรคพลังประชารัฐเนื้อหอมเพราะอยู่ในกระแสที่จะเข้าร่วมรัฐบาลหากว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ แต่ทันทีที่เกิดเหตุการณ์พลิกผันในวันประชุมใหญ่ประจำปีของพรรคและแถลงว่าจะไม่เข้าร่วมกับรัฐบาลก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมไหวขึ้นภายในพรรคทันทีกระทบต่อการรับคนรุ่นใหม่เข้าเพื่อที่จะเตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้าและยังภาวะกันว่าจำนวนสสที่เหลืออยู่ยังจะอยู่กันครบหรือไม่ ท่าทีครั้งนี้ของพรรคพลังประชารัฐจึงทำให้ขาดทุนทางการเมืองอาจจะถึงขั้นพลาดตาเดียวแพ้ทั้งกระดาน ขณะที่พรรคเพื่อไทยกุมสภาพในรัฐบาลและการบริหารได้กระชับขึ้น แต่ความเสี่ยงทางการเมืองของพรรคก่อพุ่งสูงปรี๊ดอย่างน้อยสองเรื่องคือการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันที่ สามสิบ เมษายน ตามคำร้องขอของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ที่ขอให้ศาลออกหมายจับและออกหมายขังนายทักษิณชินวัตรตามโทษที่เหลืออยู่ซึ่งไม่มีใครคาดหมายได้ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่ก็อดที่จะหวาดเสียวไม่ได้ การร้องปปช.ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนคณะรัฐมนตรีพร้อมทั้งคณะกรรมาธิการงบประมาณที่เป็นสสและสว ออกจากตำแหน่งเกี่ยวกับกรณีแปรยติงบประมาณให้นำรายจ่ายประจำเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นซึ่งผิดรัฐธรรมนูญและมีโทษที่จะต้องถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งหลักฐานมีพร้อมมูลแล้วปปช.และศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาอย่างมากไม่เกินสามเดือนก็รู้หมู่รู้จ่าแล้วประเทศไทยยังต้องคงระวังเหตุการณ์ผีซ้ำด้ามพลอยที่จะเกิดจากทั้งผู้ไม่ประสงค์ดีและจากผู้โง่เขลาเบาปัญญาที่หวังจะเอาใจแต่สร้างปัญหากระทบกระทั่งหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและจีนซึ่งเท่ากับรื้อฐานทางเศรษฐกิจของบ้านหลังใหญ่คือประเทศไทยของเราในขณะที่ปัญหาความไม่สงบและความมั่นคงตามแนวชายแดนต่างๆก็กำลังคุกรุ่นมากขึ้นโดยที่ผู้รับผิดชอบไม่ได้แสดงความมั่นใจให้เห็นว่าจะสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาได้เลย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ